ออกมามังกรออกมา ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก บอลเกกี ทุกคนมอบพลังให้เราด้วย พลังเต็มเปี่ยม ปอกข้าวกู แดด ให้ตายเถอะเจ้าชายศรีทัตถะช่วยข้าด้วย I miss you I love you เดี๋ยวกูหูแล้วผีตัวนี้ปัดมือออกจากมือกูอ่ะกูเห็นมันนะกูเบิกเนตรมาแล้วเมื่อกี้มึงนะตัวนึงนะตัวนั้นพร้อมนะมึงไม่รอปัดออกจากมือกูถ้าเทพโพงามมีจริงฮะเทพโพไซดอนมีจริงขอให้ลูกช้างมันหน่อยเลยขอให้ลูกแม่มอสได้เจอกับปองเกาอีกสักทีเถอะสาธุ เฮ้ย
โอ้เตะมือดึกเองใส่หัวคุยนี้มาเอ้าไอ้มันเจอเจ้าไม่เห็นอย่างนี้นี่
เจ้าหูจักซื้อข่อยได้ยังไง
แล้วดมกาวมันวะ
แสดงว่าที่กูขอไปแม็กเป็นจริงเฮ้ยเทพสิงห์ดงแน่นอนเลยเชี่ยของแท้แท้วะ น้องแอ น้องแอโอ้แต่เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเนื้อเจ้ามนุษย์ขี้กระหนุน
ข้าทำของพิเศษตกน้ำเทพโอดินช่วยข้าด้วยงมหายข้าได้ไหมมันเป็นของสำคัญ
มันเป็นหน้าตายังไงล่ะ
ฝาทองกระป๋องเขียวครับท่าน
มันเข้าหรือยังพี่
เขาแล้วเต็มๆเลย แสบตาของฉัน
ไว้
งั้นรอแป๊บ
เฮ้ย
เจ้า ลบหลู่ข้า
เฮ้ย
เจ้าลบหลู่ข้า
เทพสุดเทพสุด
ข้าไม่ใช่เทพสุดแต่ข้าเป็น
มึงลืมมันวะ บักเหี้ยเอ้ย
แต่ข้าคือเทพารักษ์เจ้าทำสิ่งนี้หล่นหายหรือไม่ เดี๋ยวมันหนักจะข้าวกัน
หนักแล้วกูเทพสุดแม่งยังหนาอยู่บักสังเถอะวะ เฮ้ยโอ้ แม่นแล้วครับนี่แหละจักรยานข่อยหลุดมือมาหันเลย นี่แหละจักรยานข่อยอ่ะ
วันนี้ข้าวหลังเดียนคือข้าวน่ะ
ครับ
เพราะว่าข้าวข้างหน้ามันจะไม่คือข้าวข้างหลัง
ได้ครับ
ไปกัน
จักรยานฟรีกูคันหนึ่ง เดี๋ยว เลยอีกอันนึงครับมันจะเป็นกระป๋อง
แค่นี้หรือไม่ หนาว
อุ้ยแม่นละครับกระป๋องเงินนี่แม่นเลยของมีนวลเราเห็ดเฮียไปเมื่อวานนี่
ว่าแม่นเราซื้อม่อนดิ
ซื้อนวลบักสัตว์
วองสีกับเทียบบ่ได้เด้
เทียบเป็นพ่อกูดิล่ะคิวมันคือพ่อกูดิ แม่นแล้วอันนี้ละอันนี้ละมา
ครับ
ขอ โยนมาโยนมาพี่บัก
พี่ทาง
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
หาตั้งโดนผมมีดอกปองเงินน่ะมีแต่ปองทองนี่
มันแมนอยู่ครับแต่มันโบแมนกระป๋องเงินทองนี่ครับ
บ่ทองจังไหน อ่านบ่ออกกี่นังจื้อน่ะ
เออเอาทองกับทองมา
อันนี้นะมันวะ
เฮ้ย นี่แหละป๋องสีเขียวๆนี่แหละแม่นเลยนี่
สิบอกอยู่อย่างนี้ลืมข้าวมันเบิดแล้ว โบเบะ
โอ้สันมันบ่แม่นแล้วครับของผมมันต้องเต็มๆนี่ครับอันนี้มันเบิดล่ะของข่อยมันเหลือขอนๆอยู่อันนี้มันเบิดโอ้ยบ่ได้เหลือขอนเหลือเต็มเลยเปิดใหม่ๆเลยบ่ทันแกะพร้อมวันหมออีกทีอีกที
มันจังไหนกันดูดิจักรยานเอาของกูไปของเงินก็เอาของกูไป
สั่งใหม่
จักเขียนบ่ได้กูมาลงตาย <laughs> อย่างงูน้ำหนาวก็หนาวฮ้อนก็ฮ้อนผู้ใดแดดมาแข้งนี่กูลงหาอย่างงูนี่ทั้งหนาวทั้งฮ้อนมึงเดี๋ยวมาหยัง
แล้วกูเขียนบทนี่กูลงให้สิล่ะ
บ่ว่ากลับบ้านกลับซอกแล้ววะเฮากูเริ่มหนาวแล้วไป
หนาวเพื่อนไป
เฮ้ย มีมันเทียบยังอีกนอกบ้านนี่
ข้าคือเทพ เดี๋ยวฝ่าลงไปก่อน
เฮ้ยสิได้ยามไหนนอครับ
เดี๋ยว กูเอง
กูเองกูเก่งมึง
มึงเอาแต่แนวมาเป็นตาสิแตกขึ้นมากูเอง
กูน้องเพื่อน
แล้วแต่มึงแล้ว
มึงอะไรจักอีหยังจักรยานโคตรแมงอยู่ในน้ำ
จักแล้วบอกไอ้พวกกูมาใส่ในน้ำนั่นนะกูเองกูเองรอบนี้กู
กูขึ้นมาพอ
เอาไหนล่ะ
กูขึ้นมาพอแล้วคนมึง
กู
เอาสิเอาสิเอาเป็นว่าถ้าพูดนี้เอาของที่ข่อยต้องการขึ้นมาได้นี่ข่อยสิกระเด้าเหี้ยอย่างของมึงนี่ข่อยสิถือว่าคนคนนั้นเก่ง
โอเค เอาไว้อีกรอบนึงนะโอริโอ
โอ้ยมึงจะปั่นดูเครื่อง
ไปเถอะไปเถอะ กูซื้อสัง
ปวดหัว
อันนี้วะ
อันนี้ก็แม่น
อันนี้บ่ครับ
เอออันนี้ละ
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็แม่น
อันนี้บ่ครับ
อันนี้ก็แม่น
อันนี้บ่ครับ
อันนี้ก็แม่น
อันนี้บ่ครับ
เอออันนี้ละเฮ้ยอันนี้ก็แม่น
อันนี้บ่ครับอันนี้ดิอันนี้ล่ะ
แม่น แม่น ก็แม่น
อันนี้เลื่อนนี่เลื่อนนี่
หากคุณกำลังมองหาพื้นที่แสดงโฆษณา
ยังสปอนเซอร์ท่านให้เขา นี่เลย
แม่น
อันนี้
อันนี้ก็แม่น
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็แม่น
อันนี้
ก็แม่น
อันนี้
ก็แม่น
อันนี้
เอออันนี้ละ
อันนี้ล่ะ
บ่แม่นพุ่งกลับเท่านั้น ต้องจำบ่ คิดฮอดอ้ายก็บอกนะ
แม่นอันนี้บ่
คืนนี้บ่แม่นเอาย่อขึ้นมาก่อนก๋วยเตี๋ยวปลาบ่เนาะเออติดใจบ่
อันนี้ใช่ไหม
แม่นแม่นแม่นอันนี้ละ
อันนี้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 
มันบ่แม่น แม่นอยู่แม่นอยู่อันนั้นก็แม่นแล้วก็อ้ายว่าเดี๋ยวอันนี้บ่ฮะบ่แม่นบ่แม่นอันนี้
อันนี้บ่
เฮ้ยกูนี่มึงเอากูลงมาหยังนี่
โอ้ย
อันนี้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 หรืออันนี้
บ่เห็นไปอยู่ไกลแท้เดี๋ยวบ่เห็นบ่ได้เซ็กโฟนนี้ไอ้บ่เคยเฮ็ดเทีย
แม่ระเบิดหน่อยนี่วะนี่
บ่แม่นไอ้บ่เคยเอาระเบิดพร้อมอีหยัง บ่แม่นบ่มีระเบิด
อันนี้
มึงออกมามึงออกมามึงออกมามึงอย่าเก่ง
แม่นอันนี้บ่
พออะไรเหี้ย
อันนี้
โอ้ยคือผ่านขี่ไล่เทก็ยังว่ากระป๋องกระป๋องกระป๋องว2 8เปลี่ยนกระป๋อง
เอาวะ
กูตามมึงเปิด
เปิดกูตาม
ปืนกระบอกนี่แมนบ่
แม่นี่ปืนนี่ก็แม่นี่ของพ่อใหญ่จวนละเอียดเฮียไว้มือว่านมือก้อนนี่
เจ้าเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงไม่เป็นอุเบกขาทางพุ่น ข้าจะใช้ปืนพ่อใหญ่จวนยิงเจ้าให้ตายไปซะ
ตายแล้ว
ว่าเราตายไป
ว่าเราตายเอ้ยมึงเรียนสีใบกูใส่ปืนบอกนี่แหละชุบชีวิตไอ้กูตู้
กูฟื้น
ไหนไอ้กูฟื้นแล้ว
เฮ้ยมึงไปซอยชีวิตคนโลมาอังสันเองไหน
ไอ้กูแหม
ปัง
กูตาย
ตุ้ม
กูฟื้น
ปัง
กูตาย
ตุ้ม
ปัง
ตุ้ม
ปัง
ตุ้ม
ปัง
กูฟื้นกูตายกูฟื้นดีได้ซื้อก่อเกิดทันกูตาย
ตุ้ม
ปัง
ตุ้ม
ปัง
กูฟื้นกูตายโอ้กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไหนเราตายแล้ว
เฮ้ยเราตายสักเมื่อยแล้ว
เฮ้ยของกูไปใส่รถ
นี่นะกูมาเล่นน้ำทาแล้วช่วงโดน
เทพเจ้าช่วยด้วย
เทพเจ้าเหี้ย
ของกู
ไปไปเอามึงกลับเนี่ย ว่าข้ามทาแล้ว
รถไอ้อยู่นี่ รถคันมึงไงเลย
ไป
นาฬิกา
โมมี่นาฬิกานาฬิกงโมมี่รถมอเตอร์ไซค์โมมี่
ดาบเงี้ยว
ดาบเงี้ยวกับทองหลายๆเจ้าฝันเจ้าหลอนเจ้าเมา
อย่ามาตัวกูซึ่งฮานี่มักตัวกู
ท่านในช่วงยุติ
รถบิ๊กไบค์ดิสั่ง